ให้แม่อ่านเรื่องไหนอ่ะอ่ะเอาเรื่องนี้เอาไหมเนี่ยเอาไหมสเตโกซอรัสเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมเรื่องนี้เอาไหมอ่ะโอ้สเตโกซอรัสเอาไหมเอาไหมครับ
ไม่เอาไม่เอา
แล้วเราจะเอาอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาสนุกไหมในเรื่องนี้สนุกไหม
สนุก
สนุกเหรอแล้วเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเอาเรื่องไหนล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่านหนังสือไหมอ่านไหม
เออเออเออน้องจี
อ่านหนังสือนะเอาเรื่องไหนล่ะเอาไหม
เอาไว้ไม่เอา
ไม่เอา
เอาไม่
อันนี้เอาไหมเอาอะไรดีล่ะอ่ะอ่ะมังกรไฟเอาไหมมังกรไฟไม่เรียนหนังสือเอาไหม
ไม่ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาอีกเอาเรื่องอะไรล่ะลูกอ่ะอันนี้เหรอเอาเรื่องนี้เอาไหมเอาไหมอันนี้เอาไหม
เสียงเอาสิแม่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 
เอาเนี้ยไหมอ่ะ
แม่แม่
ไดโนเสาร์เนี่ยผจญภัยกับไดโนเสาร์เนี่ยเอาไหมเอาไหมอ่ะผจญภัยเอาไหมเรื่องนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหมครับ
แม่แม่ ไม่ครับไม่ครับ
อืม
ไม่ครับ
อืม
ไม่ครับ
อืม
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วน้องจะเอาเรื่องไหนล่ะลูกเอ้ยอันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอ่ะเป็ดน้อยไปโรงเรียนเอาไหม
เอาเอาเอา
เอาไหมเอาไหม
เอาไม่เอา
ไม่เอาเนี่ยเป็ดน้อยไปโรงเรียนเนี่ยเอาไหมเนี่ยเป็ดน้อย
ไอ้ฮ่าฮ่าตกตกใจเหรอ
เป็ดน้อยไปโรงเรียนเนี่ยเอาไหม
ฮ่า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 ตกใจเหรอ
โอ้ยตกฉลามอะไรอะลูก
เอาเอา
อ่านไหมอ่านไหมเรื่องนี้อ่านไหม
โอ้
ให้แม่อ่านไหมอ่านไหมครับ
กูไฟ
อ่าเอาไหมให้แม่อ่านไหมเรื่องนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา
กูไฟกู ไม่เอา
ไม่เอา
กูไฟกูไฟ
เอาหรือไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
กูไฟกูไฟ
ครับ
กูไฟเอ้ยจะตามตู้ตู้ตู้
เอาหน้าต่างมีหน้าต่างมีตู้ด้วยเอาแล้วลูกเป็ดมีกี่ตัวเนี่ยนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้โหมียี่สิบตัวเลยเยอะมาก สรุปให้แม่อ่านไหมเนี่ย เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา โอเค ไม่เอาก็ไม่เอา บ๊ายบาย Good night.
บ๊ายบาย
Good night ไหม
Good night.
อ่ะ Good job ไง Good job.
Good job.
โอเค Thank you very much.
Thank you much.
โอเค Goodbye.
Goodbye.